สบายดีพบกับซ่องพงพงศว์ศอกหามาเราจะมาในาน้ำขันตอนง่ายๆในการลงทะเบียนสมัครแอปบิสวร์ด้วยเอกสารหนังสือผ่านแดนหรือว่าพาสปอร์ตจะเป็นแนวใดกลับมาเบิ่งขันตอนทำกันเลยเนาะก่อนอื่นเฮาก็ไปโหลดแอปบิสวร์อยู่ใน App Store หรือกับคุคุเพหรือว่าเพ y สตอร์หลังจากโหลดมาแล้วเขาก็มาเขา่าแอปบิสวรโดยที่ กดไปค้ำบาลงทะเบียนหน้าต่อมาจะปรากฏเงินไขต่างๆในการลงทะเบียนให้เข้ากดค้ำบายอมหับแต่หลังจากนั้นให้เข้าป้อนเบอร์โทรศัพท์เบอร์ศูนเบอร์โทรเรือว่าเบอร์เน็ตไซหลังจากเติมเสร็จแล้วให้กดต่อไปรหัส o t p จะส่งเข่า s m s เบอร์โทรศัพท์ที่เข้าในลงทะเบียนนั้นและต่อลงมาของยุลุมเลขหน่วยบริการตัวนี้เป็นเลขหน่วยบริการถ้าเข้าบูหูเข้าบูใไซก็ได้กดต่อไปเลย ให้เฮาเลือกเพศเพศหญิงหรือว่าเพศชายตัวที่2ก็แมนให้ให้ให้เาเเียนซื้อน้มสกุลให้เฮากรอบข้อมูลเขาเลยตีวันเดอนดีเกิดสซและกดต่อไปให้สซที่ยูก็เลือกบ้านเมืองแข็งแล้วก็กดต่อไปหนานี้แมนให้ห้าต่างรหััผพานรหััผพานแมนจะมีตัวอ,อกักษรตัวหนึ่งแล้วก็ตัวเลขหาตัวขึ้นเมื่อหรือว่าตัวอ,อกักษรหลายตัวแล้วก็มีตัวเลขก็ได้ หลังจากใส่แล้วก็ให้เขายืนยันรหัสผ่านอีกครั้งอยู่ห้องที่สองแล้วก็ต่อไปมาหนาลงทะเบียนน้ำใสให้เขากดใส่ลงทะเบียนน้ำใสจะปรากฏขึ้นมาหนาตาังนี้ให้เข้าสแกนใบหนาอาปากรับตาตามขั้นตอนที่หูในนํำอยู่ด่านดุมหลังจากเข้าสำเร็จแล้วจาโซ่หนาเข้าขึ้นมาอยู่บอลหนาลงทะเบียนและเขากดต่อไปให้เข้าเลือกสัญชาติเป็นคนลาว สำหรับเอกสารที่เฮาจะนำมาลงทะเบียนในมมีอนี่ก็คือเอกสารหนังสือผ่านแดนหรือว่าพาสปอร์ตหลังจากกดแล้วตัวที่1นึใงกใเฮาถ่ายพาสปอร์ตลงไปแล้วขอที่2ให้เฮาเซลฟี่กับเอกสารพาสปอร์ตที่เฮานำมาลงทะเบียนนั้นถ่ายคููเนาะอยู่ในกัชิถือหูนั่นอยู่ในระวังหนาเอิ้หรือว่าวางข้างตามหูที่โซ่อยู่ในรายละเอียดของการลงทะเบียน,นเลยเนาะแล้วก็กดยืนยัน หลังจากกดยืนยันแล้วจะมาหนาตางนี้ให้เขากดคํา b าตกลงมาหอดขันตอนนี้เขาจะได้เล็ลงทะเบียนเพียงจะเข้าลอดหาธนาคารอนุมัติเขาขอสามารถนํำใส่ใแล้วขอขอบใจเพื่อนๆที่ได้ติดตามคลิปของเขาจนจบ